สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวจะมา เอ่อสรุปสเปคคร่าวๆของกีตาร์คลาสสิก ยี่ห้อทากิม่าตัวนี้ดูนะครับผมก็ ตัวนี้หน้าไม้ก็จะเป็น จะเป็นเอ่อไม้มอคคานีนะครับผมทั้งทั้งหน้าหลังเลยนะครับอ่า ลายไม้ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเอ่อ fingerboard กับ bridge ก็เป็นไม้ Indian rosewood นะครับ ลูกบิดก็ประมาณนี้นะครับ อ่าก็เดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับผม เสียงก็ประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็เสียงสดผ่านกล้องเลยนะครับ ก็ สำหรับตัวนี้นะครับผมก็ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ